สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการหารพหุนาม โดยการหารพหุนามนะครับ ก็ง่ายๆเลยเอาตัวเลขนะครับ หารกับตัวเลข หรือว่าตัดกับตัวเลข ตัดได้ก็ตัด นะครับ ตัวแปรหารหรือว่าตัดกับตัวแปรนั่นเอง ยังไงเรามาดูกัน เริ่มต้นที่เอกนามหารด้วยเอกนามนะครับ ก็คือก้อนเดียวหารด้วยก้อนเดียว อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เอ่อ x กำลังสามหารด้วย y กำลังสาม นะครับ x กำลังสามหารด้วย y กำลังสามเอ้ย x กำลังสาม y กำลังสามหารด้วย x y อ่าแล้วก็ดูว่ามันตัดทอนได้ไหม มันไม่มีตัวเลขเนาะมีแต่ตัวแปรกับตัวแปร มี x ที่เหมือนกัน แล้วก็เอา x ตัด x ที่มันไม่มีเลขยกกำลังเนี่ย มันคือยกกำลังหนึ่งยกกำลังหนึ่งทีนี้ข้างล่างมี x หนึ่งตัว ข้างบนมี x สามตัวตัดกัน เล็ก เพราะฉะนั้นข้างบนที่เหลือสามก็จะเหลือแค่สองตัว ส่วน y เหมือนกันครับ ตัดไปข้างล่างหายไป ข้างบนจากมีสามก็จะเหลือแค่สองตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบของการหานี้เป็น x กำลังสอง y กำลังสองแบบนี้นะครับ ง่ายๆ ดูตัดไปได้เลย โอเคนะ ต่อมาอันที่สองนะครับ อันที่สองนี้มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันที่สอง สิบห้า x กำลังสอง y หารด้วย สาม x y ตัวเลขตัดกับตัวเลขนะครับ ตัวแปรตัดกับตัวแปร โอเค สาม สามหารสิบห้าได้ไหม เราก็ดูว่าสามหารสิบห้าได้ไหม สามหารสิบห้าได้ใช่ไหม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้า สิบห้า x เหมือนกัน x มียกกำลังหนึ่ง y ก็มียกกำลังหนึ่ง ข้างล่างมีหนึ่งตัว ข้างบนมีสองตัว ตัดก็จะเหลือแค่หนึ่ง y มีหนึ่งตัวเหมือนกันตัดแล้วหายไป ถูกไหมครับ ตัดแล้วหายไปเลย โอเคนะ ได้ศูนย์ในข้างบนก็มีหนึ่งตัวเหมือนกัน ก็ได้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น ข้างล่างเป็นหนึ่ง หายไปหมดเลยเนาะ ข้างล่างหายหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นห้า ข้างบนเหลืออะไร เหลือ x ก็จะได้เป็น ห้า x นั่นเอง นะครับ ก็จะได้เป็น ห้า x แบบนี้ง่ายๆนะครับ ต่อมา อันที่สามนะครับ ข้อที่สาม ลบสิบแปด x กำลังสี่ y กำลังสองหารด้วยสิบ x y อ่า ดูตัวเลขก่อน สิบแปดกับสิบ มีอะไรสูตรคูณแม่ไหนตัดได้ไหม ก็คือสูตรคูณแม่สองใช่ไหม สอง สอง เก้า สิบแปด สอง ห้า เป็นสิบ อ่า โอเค ได้เก้าส่วนห้า นะครับ ตัดได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ ต่อมาตัวแปรข้างล่างไม่มีตัวแปร ไม่มีเลขกำลังก็คือมีหนึ่ง หนึ่ง ตัดกับสี่ ข้างบนเหลือสาม ข้างล่างเหลือศูนย์ หนึ่ง ตัดกับสอง ข้างบนเหลือหนึ่ง ข้างล่างเหลือศูนย์ ศูนย์เนี่ยก็คือตัดไปเลย ก็คือหายไปเลยนะครับ ก็คือไม่เขียนแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้มีลบ ก็จะเป็นลบ อ่า ข้างบนเหลือเป็นลบเก้า x กำลังสาม y อ่า ส่วนด้วยข้างล่างเหลือตัวห้าก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ลบสาม ลบเก้า x กำลังสาม y ส่วนด้วยห้านั่นเองนะครับ ต่อมา ข้อที่สี่ ห้า หก นะครับ ให้นักเรียนลองทำเอง อ่า ให้เรียนลองทำเองนะครับ สามข้อ ครูทำสามข้อ นักเรียนก็ทำสามข้อนะครับ โอเคนะ ต่อไปครับ เรามาดูถ้าเป็นพหุนามหารด้วยพหุนาม อ่า พหุนามหารด้วยเอกนามสิ ตัวนี้ต้องเป็นเอกนาม ไม่ใช่พหุนาม อ่า เอกนามนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเอกนาม พหุนามหารด้วยเอกนาม ก็คือข้างบนมีหลายก้อน เห็นไหมมันมีหลายก้อนที่บวกกันอยู่ แล้วก็หารด้วยตัวข้างล่างหนึ่งก้อนแบบนี้ วิธีการก็คือเราจะแยกครับ เราจะกระจายตัวข้างล่างเนี่ยขึ้นไปให้ให้ข้างบน แจกแจกให้ข้างบน จะยังไงมาดู ก็จะเอา อ่า เก้า x กำลังสองแบบนี้นะ หาร เอา x กำลังสามให้ทุกตัวที่อยู่ข้างบน แป๊บหนึ่งเปลี่ยนสีก่อน โอเค ก็จะเป็น เก้า x กำลังสองหารด้วย สาม x อย่างเงี้ย เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก ก็เป็นเครื่องหมายบวก สิบสอง x ก็จะหารด้วย สาม x เช่นกัน แบบนี้ครับ จากนั้นก็ดูซิ มีตัวเลขอันไหนตัดทอนได้ไหม อ่ะ สาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สามเป็นเก้า โอเค ตัดได้ x ล่ะ x ตัวนี้มีหนึ่งตัว ตัดไปแล้วหายไปเลยเป็นศูนย์ x ตัวนี้มีสองตัวเหลือหนึ่ง สี่ อ่า โอเค ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก้อนข้างหน้ามันคือ สาม กับ สาม x เนาะ ข้างล่างหายไปหมดเลย สาม x นะครับ ต่อมาเชื่อมข้างในเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม สิบสอง กับ สิบสอง สาม สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม สี่ สิบสอง x ตัดกับ x หายไปเลย เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่เลขสี่ หารแล้วก็จะได้เป็น สาม x บวกสี่ นั่นเองนะครับ เป็น สาม x บวกสี่ เนาะ ต่อมาข้อที่สอง นี่ง่ายๆแบบนี้เลย ต่อมาข้อที่สองนะครับ สิบห้า x กำลังสาม สิบห้า x กำลังสาม บวก เอ้ย ลบกับ ยี่สิบสี่ x กำลังสอง ทั้งหมดหารด้วย สาม x เราก็แจกลบสามให้ทุกตัวทั้งหมดที่ห้า เพราะฉะนั้นก็จะได้ใหม่เป็น สิบห้า x กำลังสาม หารด้วยลบ สาม x กำลัง อ่ะ สาม x เฉยๆ ลบกับ ยี่สิบสี่ x กำลังสอง หารด้วยลบ สาม x อ่า นะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าเราตัดทอนอันไหนได้บ้าง ปึ๊บ อันนี้มันไม่มีเครื่องหมายไม่เหมือนกันถูกไหม อันนี้มีลบข้างบนไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบหารออกมาแล้วเนี่ยจะต้องติดลบ ใส่ลบไว้รอเลย สาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้า สิบห้า x ตัด อันนี้เหลือสองตัว เพราะฉะนั้นก็ได้เป็นลบ ห้า x กำลังสอง ส่วนข้างหลังอันนี้มีลบ อันนี้มีลบ กลายเป็นบวกครับ ถ้าลบลบแบบนี้กลายเป็นบวก เป็นบวกเสร็จ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม แปด ยี่สิบสี่ x หนึ่งตัว อ่า ตัดไปอันนี้เหลือหนึ่งตัว ก็จะเป็นบวกกับ แปด x นั่นเอง อ่า ก็จะได้เป็นลบ ห้า x กำลังสองบวก แปด x นะครับสำหรับข้อนี้ ต่อมาตัวอย่างที่สามนะครับ ตัวอย่างที่สาม สาม x กำลังสี่ y สาม x กำลังสี่ y ลบ สี่ x กำลังสอง y บวก xy ทั้งหมดหารด้วย สอง xy อ่า ก่อนอื่นเราก็แจก สอง xy ให้ทุกตัวที่อยู่ข้างบนก่อน ก็จะเป็น สาม x กำลังสี่ y หารด้วย สอง xy ลบกับ สี่ x กำลังสอง y หารด้วย สอง xy เหมือนกัน บวกกับ xy หารด้วย สอง xy มานะครับ ทีนี้เราก็ดูมีไหนตัดทอนได้บ้าง สอง สาม ตัดได้ไหม ไม่ได้ ก็เขียนมาเลยครับ สองส่วนสามเนี่ย ตัดไม่ได้ x ตัด x หนึ่งตัว ตัดกับ x สี่ตัว ข้างบนเหลือสาม ข้างล่างหมดไป ก็จะได้เป็น x กำลังสาม y ตัดกับ y ใช่ไหม y ตัดกับ y หายไป เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ สาม x กำลังสามส่วนสอง ทีนี้ลบ โอเค ได้ลบเหมือนเดิม สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สอง สี่ อ่า ได้สอง x หนึ่งตัว หายไป เหลือ x ข้างบนมี x สองตัว เหลือหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น สอง x y ตัด y หายไป ได้เป็น สอง x เฉยๆ ส่วนก้อนสุดท้าย x กับ y ตัดกัน เหลือแค่สอง ข้างบนที่ตัดถูกตัดหมดจะเหลือหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งส่วนสอง อ่า ได้เป็นแบบนี้นะครับ ได้ สาม x กำลังสามส่วนสอง ลบ สอง x บวกหนึ่งส่วนสอง อ่า นะครับ โอเค เพื่อทบทวนให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้นักเรียนทำข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก ของพหุนามหารด้วยเอกนามนะครับ เป็นแบบฝึกหัด เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะครับ สาม ข้อแรกเป็นในส่วนของเอกนามหารด้วยเอกนาม และอีก สาม ข้อนะครับ จะเป็นในส่วนของพหุนามหารด้วยเอกนามนะครับ นักเรียนก็จดตามที่ครูสอนในคลิปลงในสมุดนะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งนะครับ หรือว่าจะรอให้ครบแล้วก็ถือสมุดมาส่งในช่วงสิ้นเดือนก็ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ